นะครับแต่วันนี้ทำไมเราถึงมาศึกษาธุรกิจเอ็มซานะครับเพราะว่า มันให้อะไรได้ครับหนึ่ง คือนะครับผมอยากมีสุขภาพดีอยากใช้เวลา 3 หรือ 5 ปีครับเราก็สำเร็จได้นะครับแน่นอนธุรกิจเอ็มซาเนี่ย แผนนะครับไม่เน้นการขาย นะครับวันนี้ถ้าเกิดผมคุณพี่ทุกๆคนผมมาชวนพี่ครับไปขายนะครับ ถามว่าเราต้องขายเท่าไหร่ครับถึงจะมีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนจริงไหมครับแน่นอนเรื่องการไปซื้อคนเนี่ย น่าเบื่อนะครับถามจริง นะครับเราก็รำคาญเพื่อนจริงไหมครับไม่เหมือนทิ้งไปบ่อยๆนะครับเรานั่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยไม่ชอบแน่นอนนะครับแต่วันนี้ธุรกิจที่ชื่อว่าเอ็มสตาร์เน็ตเวิร์กนะครับแผนเนี้ยไม่มีการขายเลยนะครับลองฟังดีๆนะครับแล้วก็สินค้านะครับครอบคลุมหมดเลยนะครับมี5 หมวดหมู่เลยนะครับมีสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับดูแลชีวิตประจำวันนะครับเป็นสินค้าที่แบบอุปโภคบริโภคครับ และแน่นอนครับธุรกิจเนี้ย มันมีระบบครับ ทุกอย่างนะครับแน่นอนถ้าวันนี้ คุณพี่ทุกคนจะเป็นร้านเซเว่นนะครับถ้าเรียกลงทุนสัก3 ล้านบาทนะครับเขาให้เราไปเรียนรู้ไปไหมครับ ไปแน่นอนเลยไหมครับแต่วันนี้ อันนี้ครับความง่ายของเรานะครับคือแค่เราเนี่ย นะครับมาศึกษานะครับทำตามระบบของเขาเนี่ยครับในระบบของกลุ่มที่เรามีครับทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้อันนี้น่าสนใจนะครับวันนี้จะให้ฟังเลยว่า เนี่ย ส่วนตัวผมอะไรผมถึงมาทำนะครับเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะ แน่นอนทุกๆคนนะครับมีใครอยากทำงานตลอดชีวิตไหมครับ ไม่อยากแน่นอนจริงไหมครับวันนี้สมมติว่าโอ้โห ตื่นมาเนี่ยใครชอบตื่นเช้าแล้วครับมีไหมครับ
ไม่ทุกคนเลยค่ะ
ครับตื่นแล้วทุกคนใช่ไหมครับ
มองตื่นหมด
ใช่แล้วถ้าตื่นอย่างเงี้ยตลอดชีวิตเอาไหมครับ โอเคแน่นอนใช่ไหมแต่วันนี้นะครับผมจะพูดถึงว่าทำไมนะครับ เราต้องมาศึกษาเครือข่าย นะครับเพราะว่าเนี่ย มันจะมีนะครับหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่า เรื่องเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทไม่ตั้งใจไปอ่านได้ เขาบอกในโลกเราอะครับ มีงานอยู่นะครับแบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา